เก
ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะอุ๊ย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 
ม อ่ะฮะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกัน
วันนี้นะคะในช่องนี้มีแค่ยูทูบเบอร์แค่2คนไม่มีเรานะคะเราไม่มี YouTube
ทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมอะไรกันขอเสียงหน่อย
อิ๊ว
อีเวท
พี่แสนดีไม่พูดไว้
เอาไป
เฮ้ยอีหนู
หนู
อีหนู
หนู
ว้า
ว่าอะไรเสียงตื้อดื้อดื้อมาจาก
ว้าย หนูมันตามพี่มา
พี่แสนดีตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่เห็นมีใครตามพี่ Sandee ไปเลยนะ
มีหนูเมื่อกี้แต่ว่ามันน่าจะหายไปแล้ว
เฮ้ยหนูออกมาข้างนอกพี่แสนดี
ทำไมมันสั่นๆนะอุ้ยอีหนูอีหนูมาแล้วโอ๊ยตาย
ว้าย
อุ้ยเสื้อผ้าหายเลยเสื้อผ้าหายเลยทุกคน เฮ้ย
พี่ Sandee
พี่เปลือยอ่ะอีหนู
ดูปอดิ เต้นไปเต้นเอวเธอเด้งอยู่พี่
เฮ้ยหนูมันโรคจิตอ่ะ
Sandee ไปเต้นเอวเธอเด้งอยู่
เปาหนูมันโรคจิต
เอาหนูออกไป
หนูมันถอดเสื้อพี่อ่ะ
เอาหนูออกไปแล้วหนูจะเข้าไปช่วย
อีหนู
อีหนูเอ้ยแมวอุยา
เฮ้ยแมวมันกินพิซซ่าด้วยเหรอ เฮ้ยหนูมันกินพิซซ่าด้วย
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย
บันไดอยู่ไหนวะ
แล้วก็เอ้ยอิงดามาช่วยก่อนดิ
อยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งนี้อยู่ตรงตู้เก็บของฝั่งเนี้ยกำลังเดินไปจุดศูนย์กลาง อ๋อพี่น่าจะอยู่ชั้นล่างอะ
ก็ชั้นล่างไง ไม่น่าจะใช่
พี่อยู่ตรงเนี้ยอ๋ออยู่ตรงถนน รีบออกมาเร็ว
มีคนช่วยไหม มันต้องมีคนนะข้างนอกอ่ะ
เจอเปาแล้ว
ข้างนอกมีคนน่ะ
มันต้อง
อุ้ยมีคนช่วยแล้ว
เอ้ามาเสียชีวิต
อ้าว
เออเขาก็เสีย
ช่วยไม่ทันอ่ะดิ
เออ
โอ
ช่วย้ไม่ทันโห
ทางตัน อะไรวะอะไรวะ
รูบักรูบัก
กดอะไรอ่ะกดเลสเปล่าหรอ
ไม่ต้องกดดีก็คือกดดูชม โอเคตอนนี้
ผู้ชม
ไม่เอาให้หนูซื้อบ้างอ่ะหนูมีแต่ท่าเต้นอ่ะ
วิโอย
แม่ดีปอกลับมาเล่น
อยากเป็นอันเนี้ย
แม่ดีปอเล่นได้อยู่
อยากเป็นเน็กบอทอะ
พี่ Sandee ปอเล่นได้นะ
หนูน้อย
แม่ดีปอกลับมาเล่นได้อยู่
เหรอ
ใช่
ได้ไง
ไม่ใช่มันไอ้นี่มันชมอยู่
อ๋อ
ชมอยู่อะไร
มันชมอยู่อย่า
แล้วฉันจะเดินได้ไงฉันจะเดินได้ไงอยู่
เฮ้ยจริงด้วยอ๋อ มันขึ้นเป็นกล้องมุมสูงไง
นี่ไง
ฉันก็ได้ฮ่าฮ่า
โอ้โหเล่นไม่ได้ แต่ก็เล่นยากอยู่แหละใช่ไหม
คนเดียวเลยที่ทำให้มันระเบิดอ่ะ เร็วเวลาของเราไปแล้วเร็วเราต้องออกแล้ว กดเล่นเลย
ไม่เอาไหนดี
ด่านง่ายๆด่านง่าย
อีเกียอีเกียอยากได้อีเกีย
อีเกียมันกว้างแล้วมันก็หากันยากอะพี่สันดี
หรอ
เออเราต้องเอาอันที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆกันได้นะ
โอเคโอเค
ถ้าเป็นอีเกียมัน
อ้าวเข้าไปแล้วเหรออิงเข้าแล้วเหรอ
ไม่โหวตอยู่
ไม่อิงเข้าแล้ว
ฮะ เออ
เข้าด้วย
ก็อิงเขาไม่ตายไงเขาโดนชุบพวกเราอะพวกเราตายไปแล้ว
เขากลับมาเล่นได้แล้ว
พี่ Sandee แล้วทำไมไม่กดอ่ะ
เออลืม
<laughs> ทำไมไม่กดเพ
<laughs>
กดอะไรอ่ะ
ย์ รอแป๊บนึง
พอนดอ
กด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 
เราไม่ต้องเล่นกับกะเรางอน
ใช่แล้วก็งอนนั่น
อากาศทำอะไรผิดหรือ
อากาศมันไม่ยอมขอโทษมันจะไปขายมะม่วงอยู่นั่นแหละ
เอออิงไม่ได้ไปถ่ายคลิปมันนะเดี๋ยวไปบอกกันเลย
แล้วมันดื้อ
อ๋อก็คือ
มันชอบอิงนะความจริงอะแต่ว่ามันคบกับเปาไปก่อนก็เลยไม่ได้คุยกับเปาคุยกับอิง
เรียนดีเดี๋ยวมาแล้วบอกไปบอกกันบอกว่าอิงแม่ถ่ายคลิปเดี๋ยวก็มา
มาแล้วทุกคน
เอาแล้วทำไมเราซูมออกวะ
สปอร์แล้วอิงอยู่ไหนอ่ะ
มาเขาอยู่ข้างนอกกันหมดเลยแหละ
เอาเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยอิง
ออกมานะ
อุ้ยเจออิงแล้ว
ข้างนอกเฮ้ยพี่ Sandee
ไปตามมาตามมา
<laughs> เมื่อวานหนูรู้สึกว่าตอนที่เล่นเกมอยู่ตอนนั้นเล่นอยู่กับอากาศ
เปารีบมาหาเร็วเขาเจอกันหมดแล้ว เราอยู่กันสองคนเนาะอิงเนาะ
ป้าตายเหรอ
โอเค
ไม่ใช่
ไม่เริ่มเกมใหม่แล้วอิงมาเร็ววิ่งหนีก่อน
เอ้าโอ๊ย
โอ้ป้า
ตกใจเพื่อน
เฮ้ยมีคนตายแล้วเหรอ
ขยับไม่ได้ก็เดินอะไรไม่ได้เลยโอ้โห
เอ้าเปาตายอะดิ
ก็อยู่ในห้องคอม
โอ๊ยสวยแล้วเปาอยู่ข้างในว่ะ
ไปช่วยมาหน่อยเลย
เปาไม่ได้อยู่ข้างนอก
สวยแล้วอีน่าเก ทุกคนอยู่เราจะไปช่วยเปากัน
น่าเกลีย เราเคยโดนชนแมวแต่เราเคยโดนชนสัตว์ประหลาดแต่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เว้ยข้างในมันมี
เร็วเดี๋ยวเราตาย
ใคร
โอกาส
เราจะไปช่วยคน
ไปช่วยคนนะเพราะว่าเขาอาจจะช่วยเรากลับก็เป็นได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยฉันก่อนเถอะ
เจอศพ ฮะอ้าวเปาตายเหรอ
อ้าวกดไม่ได้
เฮ้ยนี่ไง
เราตายว่ะ
ช่วยแล้ว
โอเคมีคนช่วยหนูแล้ว
เฮ้ย
แต่เขาโดนไอ้หน้าเกย์ไล่อยู่
ฮาน่าถูกสังหาร
ฮาน่าอีกแล้วฮาน่าคนไหนวะ
โนอิง อุอีอา
ฮาน่าแต่งตัวไงวะ
เดี๋ยวก่อนกำลังเดินไปหาคนตายเอ๊ะ อุ้ยตายเหมือนกัน
มาเดี๋ยวไปช่วยปะ
เมื่อฉันจะไปช่วยคนตาย
มาช่วยไปก่อน
เอ้าพี่ Sandee กดให้อุ้มก่อนกดให้อุ้มก่อนกดให้อุ้ม
ฮะ
อ้าวกดผิดว่ะต้องกดอีกอันหนึ่งต้องกดให้มันขึ้นสีเขียว
อ๋อ
กดตรงนี้ให้มันขึ้นสีเขียวถึงจะอุ้มได้
อ้าวกูตายตอนไหนวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว
กดชน
อ้าวไม่มีใครช่วยกูนอกจากผู้หญิงคนนี้ สงสัยเกลียดรูปร่างกูผิดตรงไหนอ่ะก็กูไม่มี Robux อ่ะ
อุ้ย อิงนั่งกระดกตูด
หนูมีท่าเต้นนะ
อุ้ยฉันจะเดินแล้วนะคะโอ้ฉันเดินได้
นี่คือท่าไมครับฉันกำลังต่อบล็อกอยู่เอาเยี่ยสัตว์ประหลาดมาหนีดิครับ
เฮ้ยเพนนี่ไวท์
แล้วพินนี่ไวคือ
เฮ้ยไม่ใช่นี่นะ
ไม่ใช่พินนี่ไวอะเรียกว่าอะไร
เออแฟนไอตัวอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นผมฟ้ากับผมชมพูแล้วก็
ใช่มันเคยเลิกกันด้วยมันเคยเลิกกันด้วยนะ
มีสีขาวอะ เหรอ
เออ
คือแบบคู่นั้นอีเจออิง
ใช่ว่าไอสัตว์ ตกใจใครรู้ไหมตกใจนู่นไอ้นัก
<laughs>
จ็อกเกอร์เปล่าวะ จ็อกเกอร์
อุ้ย อิงตุย
ใช่จ็อกเกอร์แน่เลย
อิงตุยบอกว่า
แล้วทำยังไงถึงให้แบบว่ามันบัง
ตอนนี้ฉันกำลังจะสวมบทบาทเป็นใครดี
กดผมแล้วต้องกดไอ้นั่นนะ กด
เข้าไปในบ้านในครัวบริษัทอะไรเนี่ยวิจัยอะไรเนี่ย
ถาม
<laughs> ตอนนี้แล้วก็เหมือนจะแบบว่า คือที่แสนนี้ก็ทำอย่างนั้นเป็นการสำรวจนะ นี่หนูเจอศพตัวเอง นี่ทุกคนตอนนี้
เฮ้ย มันเจอศพตัวเองได้ด้วยเหรอ
เราเจอศพตัวเองอยาก พอเราชุบอกเนี้ย เราก็จะบินได้นะคะ
เราอยู่ในห้องคอมเดี๋ยวเราไปดูกัน ห้องคอมไหนวะ
โอเคทุกคนกดออกแล้วก็กดเล่น เขารวมนะ โอเคตอนนี้ก็เกิดแล้วพี่แสนดีอยู่ไหนหนูจะเต้นให้ดู
เจออิงละ
หนูจะเต้นท่าไมค์ครับหนูจะตอบบล็อก
เออเบอร์
<laughs>
เฮ้ยเจอเปาแล้วเจอเปา
โอ้ฟ้าเรากำลังตอบบล็อกอยู่
เฮ้ยเจอใครช่วยกันนะเว้ย
ทำไมเพื่อนเขาเล่นกันทำไมเพื่อนพี่เล่นจังเหมือน
เจอใครช่วยกันนะเว้ย
เออหน้าจอแม่งแบตหมด
หนูเลย
อุ้ยเจอเปาขับรถเหรอ อ่ะเฮ้ย
พี่ Sandee คือพอดีแบตหนูจะหมดพี่ Sandee เล่นไปแป๊บนึงนะทุกคนเราขอยังไม่เข้าเกมนะก็คือแบต iPad เราจะหมดเดี๋ยวเราไปเอาโทรศัพท์มาเล่นก่อน
เออ ทุกคนเหลือเราคนเดียวแล้วทุกคนฟังเรานะ
แป๊บนึงเดี๋ยวมาหานะ
เปาเปียมะลิถูกสังหาร ใครตายไหมอ่ะ ไปช่วยคนดีกว่า โอ้ยจะเจอเน็กบอทเองนี่ไม่เอานะ คนถูกสังหาร อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนนี้ใครเนี่ย
ทุกคน เรามาแล้ว ทุกคนฟังเรานะ ใน iPad เราเก่ง e m a t แต่ในโทรศัพท์เราไม่เก่ง เฮ้ยโทรศัพท์แฮง
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
อ้าว ทำไมโทรศัพท์แบตหมด
We hope your brief detention in the relax.
เฮ้ยช่วยด้วย
ไปหาเพื่อน นั่นแหละเพื่อนอ่ะเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนเขาต้องหนีกัน แบตหมดเลยอ่ะ
Hello, and again, welcome to the.
พี่เสร็จดีเหลือพี่เหลือ
เขาตายแล้วเหรอเอ้ยมีคนกำลังบาดเจ็บก่อนหาก่อน
พี่ ก็ทั้งโทรศัพท์ และ iPad
No, no, no,
หา ศพไม่
แบตหมด
no, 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 no.
เจอ ศพไปไหน อะ
Hello, and.
หาไม่เจอ
นี่ไงเมื่อกี้กอง
อุ้ย
มีคนโดนแล้ว
ฉันขอหนีก่อนนะ
กระโดดไงกระโดดทำให้เร็วขึ้นนะ
เฮ้ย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 แกเป็นไงบ้างเอาหาย
เขาไม่ได้อยู่ที่เดิม เขาโดนคนช่วยไปแล้วหรือเปล่า
อ่า หลุดแล้ว เออ
หนูก็หลุดแล้วเพราะว่าหนูออกไป
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ช่วยไม่ทันน่าเสียดาย
ก็จะไปหาอยู่
เฮ้ย
ใคร
นี่นี่นี่
นี่เอาตายแล้วตายแล้ว โอ้โห ต่างคนต่างแย่งกันดูดิ
เฮ้ยอุ้ยนางฟ้า
คุณ
เฮ้ยนางฟ้าอุ้มฉัน
<laughs> นางฟ้า
Thank you ค่ะคุณเทกี เออ
เสียชีวิต
เออ ตุยอีกแล้ว
เสียชีวิตเธอเสียชีวิต
ตุยเลย เป้าอยู่ไหนอะ ว้าย มาแกรเข้าร่วมกัน ทุกคนเราจะเล่นอีก2ตานะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนแมป
ได้เดี๋ยวเราจะเปิดอันนี้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้นะคะพอเดี๋ยวเราจะเล่นอีก2ตาแล้วปิดคลิปนี้ลง
ใช่
จ้ะทุกคนคงไม่เห็นตัวเราใช่ไหม ทุกคน
ทาดา
มันเคยมีช่องหนึ่งเป็นช่องของพี่ปันอะ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ปันเดวิด
เออปันปันเดวิด ก็คือตอนนั้นอะที่เป็นที่คลิปแรกที่เราอยู่ก็คือน้องอิงอิงอะ
เงียบ เสียงที่ทำในนิดว่า
ก็ตอนนั้นอะ ก็คือตัวเราแต่เราเปลี่ยนตัวแค่นั้นแหละ
คือ อุ้ย เปาอยู่ไหนอะ
แล้ว ก็คือมีคนถามหาหนูด้วยนะ
เปาอยู่ไหน
พี่ Sandee รู้ไหมว่ามีคนถามหาเราเยอะมากเลย
เหรอ
พี่ปันบอกว่ามีทั้งใน TikTok เลยอะ
เมื่อกี้เห็นศพเฮ้ยเจอเปาแล้ว
เอารักษารักษา โอ้เบรรักษาเสร็จแต่ตุยอีกแล้ว
อุ้ย เฮ้ยเปากดกำลังแบกดิ ให้คนมาอุ้มได้อ่ะ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเขาไม่อุ้มอ่ะอ่ะทำไมเขาเดินหนีเอาเขาอุ้มเปาโอเคมามีคนอุ้มละ
เออ
อีนางฟ้าตุยไปแล้วเนี่ยเลย
เปาต้องกดกำลังแบกก่อนสีเขียวอะให้มันขึ้นสีเขียว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยมันมีสับประหลาด
วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วไปแล้วบ๊ายบายเปา
พี่ Sandee เดี๋ยวหนูเข้าไป
กำลังเดินอ้อมโลกนะคะ
พอเดี๋ยวเราจะจอยเข้าไปแล้วนะ
ทุกคนอิงกี้กำลังเข้ามานะคะ เฮ้ยมีคนตายไหมเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ตอนนี้ขอกดกัน
อุ๊ย
ตายตายเหรอ
เออ เอ้ย
เอาแค่ดีไปไหน
คนนี้อีกแล้วว่าเป็นหนี้บุญคุณกับเขามากเลยอะว้าวว้าวว้าว
ตอนนี้ก็จอยไปแล้วนะคะ
Help me Help me ใครตายอะเปาเหรอ เดี๋ยวพี่ไปหา แป๊บนึงขอหาศพแกก่อนเออ ใครฆ่าฉัน อ๋อ พี่ตายแล้ว
หนูกำลังเข้าเกมมันกำลังไปเรื่อย <laughs>
สปองกี้สปองกี้สปองกี้
อ๋อหนูกำลัง
เฮ้ยพี่อยากเป็นไอเนี่ยอยากเป็นใครรู้ว่า
ไปกิน
อุ๊ยมีเลยลืมไป
<laughs>
กินด้วยกันไหม กินนะ
กิน อยู่แล้วกล้ามบ้าน
เปาไปยั่วอากาศดิ
รู้ไหม ว่าแบบว่า
เอาไปยั่วอากาศดิ
รู้ไหมว่าเทศกาลสงกรานต์มันจบไปแล้ว
แบบอากาศเอาไหมเนี่ย
พี่แสนดีรู้ว่าเทศกาลสงกรานต์มันจบไปแล้วแต่
อากาศเอาไหม ต้องเอาไปง้อ ไม่แบบเอาไหมไม่ต้องง้อ
พี่แสนดีรู้ว่าเทศกาลสงกรานต์จบไปแล้วใช่ไหม มันมีเทศกาลใหม่เข้ามา Easter
เออ
Easter egg ก็คือไข่กระต่ายที่หายากเนาะ กดเข้าเกม พี่แต่เลือก
อุ้ยเอาไหน ฐานเอาอะไร
อันแรกมั้งเฮ้ยเขาเลือกอันนี้กันหมดเลยอ่ะเอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เปาเอามานี่ดิ
พี่แต่อยู่ไหนอ่ะ จะไปไหนอ่ะ
เฮ้ย อิงอยู่หน้าพี่เหรอ อะไรเนี่ย
ไปหนู
เป้า
พี่สวัสดีเร็วเข้าเกมแล้ว ตอนนี้เข้ามาแล้วที่ด่านนี้มันง่ายเพราะว่าคือมันมีแต่คนอยู่ข้างนอก แล้วข้างนอกอ่ะเป็นที่ที่แบบว่าคนเยอะแล้วพอเราตุยใช่ไหมพอเรา เป็นเพื่อนอีก
Alan Watt.
ไปหาที่หลบกัน เดี๋ยว พี่สนีไปหาที่หลบ
แม่ต้องกินโดนัทแล้วที่บ้านอ่ะ
กินไม่เก็บรู้ไหมมันหยิบไปทีเดียวกี่ชิ้นเลย เกิน10 ชิ้น
แม่ต้องให้มันโดนัท
มาขอไม่เอา อิงก็ไม่เอาหลอกเลย
อันนี้เก็บไว้ก่อนเบาห้ามกินนะ
I'm Alex Vance. My father worked with you back in Black Mesa.
อุ๊ย
I think we just broke about 50 Combine regulations.
พี่ตายอ่ะ
รอแป๊บนึง มันไม่อยากเล่น
โหศพตายเยอะมาก พี่ก็ตายเหมือนกันโหเท่าไหร่เลย
พี่โดนหนูเลย ดีแดด ลมแล้วแต่ว่าปอไม่กล้า
I'm Alex. I hope we've seen the last of him.
บอกพี่สันดีว่า พี่สันดีงอนไป
ไม่ไร แต่ลมแล้วใช่ไหม ไปขนมะม่วงจากบ้านนู้นมา
ขายขายบ้านพรไง
เออแล้วคนที่เขาจะมารับเด็กอ่ะก็จะซื้อ
ไป ตอนนี้เลยนะ
เปาไปยกของมา พี่
ไปไหนกันเหรอ
เดี๋ยวเราจะขายมะม่วงกัน
ได้ งั้นถ่ายไปด้วยได้ไหมถ่ายได้ไหม
ได้ ทุกคนแค่นี้นะคะบ๊ายบาย